Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะจ๊ะเออมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะคนดูนะมาคนดูเราจะมาเล่นเกมนี้กันเลยนะครับแบบมันๆตึงๆโหดๆนะคนดูนะอ่าอันนี้มันมีให้เล่นในส่วนของแนวเนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้นะมีให้เล่นด้วยนะแต่ผมจะโชว์สักทีหนึ่งแล้วกันนะคนดูนะนี่เนื้อเรื่องกับ พี วี พี อะไรพวกนี้มีให้เล่นด้วยนะจ๊ะมา โชว์สักหน่อยอาคาอินุโนตึง แล้วก็แบบ พี วี พี นะนี่มันเป็นเนื้อเรื่องเสริมไม่ใช่นะผมมาเล่นเก็บเก็บอ่าเก็บตกอะไรพวกนี้เฉยนะครับนี่เอาว่ะ มาดิมาดิ ก็มาดิครับ นี่เป็นไงล่ะโคตรโหด เอาดิเอาดิ ไม่อยากจะยืนแอคด็อก ไม่อยากจะยืนแอคด็อกนี่เนี่ย สวย อาคาอินุโนตึง มาดิมาดิ นี่ดิ เฮ้ย จับเลยครับสวยทุ่มจบเกมฮะ โหดจัดโหดจัด นี่อันนี้ก็เป็นในส่วนของแนวอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า เนื้อเรื่องเสริมนะท่านผู้ชมนะมันมีเนื้อเรื่องหลักกับเสริมด้วยนะคนดูนะเออ นี่รับของสักหน่อยในตัวไหนเรายังไม่ได้เล่นด่านห้าวะ ตัวนี้ยังไม่ได้เติมมาเออตึงจัดๆเลยเนี่ยน่าจะเล่นหมดแล้วนะครับคนดู easy take it easy มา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 เราจะไปเล่นอ่า พี วี พี ให้ดูนะครับอันนี้ผมมาไต่แรงเนาะคนดูเนาะอืมแรงพี่กำลังขึ้นดีๆเลย แรงนี้ละอยู่ตรงนี้ละคนดู ใน ไอ วี อยู่นี้อยู่นี้นี่ถ้าขึ้นอีกก็เริ่มไปเจอพวกเทพๆแล้วนะไป let's go แต่เซิร์ฟแม่งเริ่มเริ่มเน่าๆนวงๆนะ <laughs> มาว่ามาว่านี่มันให้แบนตัวนะครับแต่เราไม้แบนเฮ้ยโอ้อ้าวอย่างนี้ก็แลมเนี่ยครับลูฟี่เรายังอยู่ ลูฟี่เรายังอยู่ก็สบายเลยเด็อย่างนี้ เอาลูฟี่ตัว Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมแจกใหญ่เติมเยอะได้ลดเติมเยอะได้ลุ้นฉลอง ห้าแสน sub แจกยับสามต่อครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้นลุ้นต่อแรก iPhone สิบห้า Pro Max แอดไลน์เติมเกมทุกๆหนึ่งร้อยบาทก็ลุ้นได้ลุ้นต่อที่สองยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีลุ้นต่อที่สามยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richman shop dot com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลยนี่ลงก่อนเลยเด็กครับ Very good เฮ้ยเจอของตึงด้วยนะอย่างนี้ เอาว่ะ ฝั่งนู้นแม่งมีมีมีของตึงอยู่ อุ้ย ทุบก่อนทุบก่อนสวย สวยเอาดิเอาดิ นี่ นี่ เฮ้ย โอ้ยโอ้โหโอ้โหแรงจัดแรงจัดคนดู ฮะ โอ้มันตีแรงจังวะ skill มึงนี่ โอ้ลูฟี่ร่างแรกกูไปหวันเลย ไอ้ลูลูฟี่บาแมนกูจะไปหวันแล้ว นี่นี่ สวย สวย อืม อืม ว้า โดนแม่งกวาดทีเดียวตุยเลย มาดิมาดิ อืมขี่ไปไกลก่อนดู มึงนี่เนาะ นี่ครับ โอ้ยแล้วก็วิ่งเข้าไปทำไมวะโอ้ skill โคตรแรงเลยนะผมบอกเลย ฮะ นี่ ถีบไม่ไปซะด้วยนะประเด็นนะโอ้ยโหดเกิน นี่นี่ครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ยบ้าไปแล้ว <laughs> อะไรอ่ะเกินไปนะ จับบีบมึงก่อนดู อืมปั่นปั่นสวยเรียบร้อยครับโอ้ skill มันเหลี่ยมจริงคนดูบอกเลย งัดมันก่อนงัดมันก่อนอืม skill ปั่น skill ปั่น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โหดจัดเออ นี่นี่ครับ สวย นี่บาซูก้า บาซูก้าโน เอาวะเอาวะ ฮะ เนี่ยเราเสียโดนในตัวแรกเนี่ยไอ้ลูฟี่มันปรับใหม่นะลูฟี่ร่างนี้แม่งโหดจังวะ เออตายตายกูแพ้เลย <laughs> ดีนั่นดาวไม่ลดเราใส่ save ดาวไว้พอดีนะคนดู <laughs> เอ้ยเกือบไปแล้วนะ ดาวพี่เกือบลดเลยนะน้องจริงๆเฮ้ย เกือบไปแล้ว อืมเกือบไปแล้วนะเกือบล่วงนะนี่มาต่อครับ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ ไม่แบนตัวไหนดอกเอาจริงๆเนี่ยเล่นได้หมด แต่พี่ก็จะเล่นอยู่ชุดเดิมๆนะ มาหรือยังเอ่ย โอ้มันแบนตัวไหนไปบ้างวะ ดูก่อนเลยฟูจิโชระรอดไหมไม่รอด แชงยังรอดอยู่โอเค แชงมีสาม skill นะเปิดฮาคิแม่งโหดจัดเลยนะผมบอกเลย ต้องเป็น skill นี้แชงเนี่ย นี่ต้องเป็น skill ทีบครับ เนี่ยลูฟี่ล่างนี่ก็โหดนะ ไปลุย โคตรล่อโคตรตรึงโอ้ เฮ้ยทำไมลูฟี่บาวแมนมันกลับมาฮิตว่ะคนดูดูดิ แอดใหม่แม่งกลับมาฮิตเฉยเลย นี่ วิ วิโดนแมน skill วิโดนแมน skill เฮ้ย นี่ดิ นี่ดิ นี่ดิโดนโดนโดน สวย อย่างนี้แหละ นี่ ตรงกลางทำไมรู้มอ่ะ วะ นี่ดิ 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 นี่ดิเรียบร้อย เอาดิเอาดิ อืม โอ้โหโอ้แรงแรง เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ เจอตัวตึงเจอตัวตึง อืม เรียบร้อยแล้วคนดูเราอ่ากูไปหวันเลย มาต้องตั้งใจเล่นนะครับ อืมอืม สวยสวย นะแม่งคอมโบได้ต่อไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวเราก็แตก เออ เวียน นี่เดนี่เดทำไมกูจะไม่รู้ทำไมกูจะไม่รู้ทันไอ้หนุ่ม นี่เด ทำไมจะไม่รู้ทันหือ ทำไมจะไม่รู้ทัน ทำไมฉันจะไม่รู้ทันแก <laughs> ทำไมจะไม่รู้ทันแกตาย เอาดิเอาดิ ทุบก่อนทุบก่อนสวยสวย นี่ดิเว้ย ทำไมฉันจะไม่รู้ทันแก จะวิ่งหนีเป็นแนงหนาสิ อุ้ยแม่งโดนจนได้กู ตัดไม่ได้นะคอมโบอย่างนี้คนดู
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง ห้าแสน sub แจกยับ สาม ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone สิบห้า Pro Max แอดไลน์เติมเกมทุกๆ หนึ่งร้อย บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ สอง ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ สาม ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richman shop dot com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย
ไปเลยครับ ไม่น่าตายนะผมว่าถ้ามันไม่ลงอันติโอ้ยเหี้ยตายเลย <laughs> ลงอันติกูตายเลยนี่มัว มาดิมาดิ ปั่นก่อนครับเข้าไปปั่นสวย อืมโอ้ตัดไม่ผ่านนะครับคุณดูนะเมื่อกี้นี้มันมันลง skill สามพอดีเลยเนี่ย โอ้แม่งชุดยังใหญ่ชุดยังใหญ่ชุดใหญ่ไก่กรอบ ชุดใหญ่ไก่กรอบสวย นี่ นี่ชุดใหญ่ไก่กรอบ เป็นไงล่ะ ชุดใหญ่ไก่กรอบชุดใหญ่ไก่กรอบ โอ้ยอะไรวะ เออ เออโคตรแรงคนดู กูตายไหมเนี่ย โอ้ what the fuck ตายได้ไงมา กูถ่าแบบนำดูนะคนดูเมื่อกี้นี้เฮ้ยแม่สุดยอดนะนี่ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มนี่นี่แรงสูงๆมันจะเจอแบบคนที่แบบฝีมือใกล้ๆกันหน่อยนะครับเออมันจะสนุกนะโอ้โหกูใช้ใบแล้วใบหนึ่งเหลือสิบเอ็ดแล้ว <laughs> เมื่อกี้นี้สองรอบล้วนเลยเนี่ยแรงสูงมันชอบเจอตัวตึงคนดู มาเก็บไว้เป็นสีสันของซีซั่น ลงมาดิ อะไรคือสีสันของซีซั่น ไม่แบนเว้ย เอาว่ะเอาว่ะไหนตัวตรึงเราโอ้ฟูจิไม่ฟูจิไม่โดนโอเค อย่างเงี้ยโอเคอยู่ฟูจิไม่โดน สลับเลย skill อย่างงี้ มา ให้มันยากๆหน่อยให้มันเล่นยากๆหน่อยช่วงแรกๆนะครับ เฮ้ยโอ้โหฟูจิกับฟูจิลงท้ายด้วยนะ เอาว่ะเอาว่ะมาเด้อันนี้มันไต่แรงมาได้ขนาดนี้แสดงว่ามันน่าจะโหดอยู่นะครับคนดู นี่เลย นี่เลย นี่เด้นี่เด้ เออเอาเด้เอาเด้ วะ นี่เด้ครับ อุ้ย เตะเตะเฮ้ยโอ้โหโคตรเฟี้ยว แม่งหลบโคตรเฟี้ยว กูเห็นแวบๆเลยเลยเมื่อกี้นี่ เอ้ยโหดจัดเลยนะหนุ่มบอกเลย นี่ อืม ฮะ เฮ้ย เออตัวนี้มันเล่นตัวดักดีว่ะ เอาดิเอาดิ เออ โอ้ยโดน skill มึงไปด้วยเลยทีนี้ อืมอืมเอาดิ อะไรหรออะไรหรอ อะไรไม่ต้องยิ้มมึงตายแน่นอน <laughs> อืม เหมือนจะเฟี้ยวแต่กระเจียวยังไม่เรืองแสง เหมือนจะเฟี้ยวแต่กระเจียวไม่เรืองแสง สวย เอาตัวนี้มาด้วยโอ้หัวเราะไปครับพี่บอกเลย ปั๊บ นี่ดิ สวย เฮ้ยหัวเราะไปน้อง หัวเราะไปน้อง เอาว่ะเอาว่ะ เออเออเอาดิเอาดิกูให้มึงฟันยาวๆเลยบอกเลย อุ้ยเฮียแรงทำไมแรงจังวะ นี่ เออสวนกลับมาด้วยนะ เออโห โคตร combo combo จัด โอ้แม่งฟันไม่ทันมัน อุ้ยมันได้ buff ดาบว่ะคนดู buff ดาบแม่งโหดจัดเลยนะนี่ นี่เรียบร้อยครับกูบอกเลยนาทีนี้มึงโดนแล้ว <laughs> เอาดิเอาดิ ลงหมดครับ กดไวกว่า ทุบเลยดิ เฮ้ยเฮ้ย โหตื่นเต้นจัดอะคนดูพอเจอคนโหดแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมกดไม่ติดวะ skill แรกงงไอ้ซาร์กูเลยโดนยำเป็นขี้เลยตอนนี้ <laughs> เฮ้ย เอาว่าเอาว่ามาดิมาดิ อืม นะ กดไม่ค่อยทันมันนะครับโอ้โห skill แม่งโหดจัดเลย โอ้ ปล่อยเมาหน่อยเด้อนาย อืมกูปล่อยเมาส์แล้ว <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Path นะคุณดูนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเกิดเติง
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง ห้าแสน sub แจกยับ สาม ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone สิบห้า Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ หนึ่งร้อย บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ สอง ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ สาม ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richman shop dot com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย